สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ผมอยู่วัดท่าเสาตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าวัดครับ ตอนนี้ได้ทราบข่าวว่ามีกระแสครับพี่น้อง งูกินหาง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ว่าเป็นจังใด ทางวัดเพิ่นก็กำลังสร้าง ศาลาอยู่พี่น้อง นี่ครับคนหลายหลายพี่น้องเบิ่งจากเกือบ นี่ พระเจ้ามา ขอโชคขอลาภ กับอันงูกินหางครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าเป็นจังใด แท้หรือเทียม นี่ครับเพิ่นก็ว่าให้มองเป็นของแปลกอย่างงมงายนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่พามาเบิ่งของแท้ๆเลยนี่พี่น้อง มีอยู่สองตัวครับ หุ่นตัวหนึ่งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ใส่พิจารณาญาณเด้อพี่น้องเอ้ยของแท้หรือของ อิหยังกะพิจารณาเบิ่งนี่ คนก็มาขอโชคขอลาภหลายครับ
ครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เพิ่นก็เอิ้นว่า บ่วงบาทพญานาคเด้อพี่น้อง
ไหว้พระก่อนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระนะครับ หลวงพ่อพระพุทธกัสสปะนะครับแล้วก็อริยสงฆ์นะครับ ครับ เรียนเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
นี่ครับเพิ่นไปพิสูจน์มาแล้วพี่น้อง
ดูก่อน นั่งรับพรก่อนไหม
คนในวัดพื้นที่ถือว่าเป็นคนดีแล้วนะ
เดี๋ยว ญาติโยมที่เดินทางมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดท่าเสานะ อันดับแรกเลยเมื่อโยมมาถึงสถานลานบุญของวัดท่าเสาเนี่ย
คนหลายหลายพี่น้อง
โยมต้องจุดธูปจุดเทียนบูชาพระ
กำลังเป็นกระแสครับ
อันมีหลวงพ่อพระพุทธกัสสปะเป็นประธาน หลวงปู่ทองอยู่อัตตกิโก หลวงพ่อเจียบปิยปุตโตอดีตบุรพาจารย์สมภารเจ้าว่า ถือว่าเป็นเจ้าของสถานที่โยมก็ต้องจุดธูปเทียนบูชาสักการะท่านเสียก่อน ก่อนที่จะโยมจะขอพรในส่วนต่างๆเราต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดก็คือองค์หลวงพ่อพระพุทธกัสสปะพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวตำบลท่าเสา
เป็นคือบ่วงบาปได้เลยพี่น้อง
เมื่อโยมไหว้พระแล้วโยมจะมาขอพรในด้านส่วนงูกินหางหรือว่าจะไปขอพรเจ้าที่นิมิต ในด้านรั้วอุโบสถก็เรียนเชิญได้ ขอพรในส่วนต่างๆของทางวัดท่าเสาเนี่ย โยมก็ถ้าเกิดมาดูงูกินหางโยมก็พิจารณาดูนะ เราได้เขียนเอาไว้เตือนจิตเตือนใจโยมแล้วว่าดูให้เป็นตาตัวเอง
มื้อนี้คนก็มาหลายหลายพี่น้อง
โยมมีสิทธิพิจารณา ว่าจริงไหมแท้ไหมถูกต้องไหม
ก็ถือว่าเป็นกระแสครับ พี่น้องก็ใส่
ตลอดถึงแผ่นเอ็กซเรย์
วิจารณญาณเอา
ที่เราได้นำมาติดเอาไว้เนี่ยก็ บ่งบอกให้โยม
คนก็มาขอโชคขอลาภ
เห็นได้ให้โยมได้รู้ ว่า
ผู้อัน
ในตัวงูเนี่ยมีกระดูกจริงๆไม่ได้เป็นการตัดต่อและยัดเข้าไป
ได้โชคได้ลาภก็หลายครับ
โยมมาเห็นด้วยตาของตัวเองเนี่ยโยมก็พิจารณาดู บางทีเราไปฟังข่าวสารเนาะ บางทีเราไปดูข่าวสาร
นี่ครับทางวัดเพิ่นก็มีอัน
ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ย
เอิ้นว่าอหย่างเทพทันใจครับ
เราไม่สามารถพิจารณาได้แต่ถ้าเรามาเห็นด้วยตัวของเราเองมาดูด้วยตาของเราเองเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาเรามีสิทธิ์ที่จะ
และ พี่น้องก็สามารถมาได้เด้
ตัดสินด้วยตัวของเราเองว่า
ออยู่วัดอัน ท่าเสา
อันนี้จริงอันนี้ปลอมเพราะฉะนั้นแล้วก็
อยู่อัน ตำบลกระทุ่มแบนนี่ล่ะพี่น้อง
อยู่ที่วิจารณญาณของญาติโยม
อำเภอกระทุ่มแบน ตำบลท่าเสาเว้าผิด
ที่เดินทางมาร่วมบุญนะ
มากันได้ครับ คุณพี่น้อง คนเพิ่นก็มาหุ่มขอโชคขอลาภ
เอาสองเลขเลย
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ถือว่า มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ใส่พิจารณากันวิจารณญาณ